เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาเจอกันเบรกสองนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูเหรียญ หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกสวยสดงดงาม นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญ อาร์มนะครับหรือเหรียญเสมานั่นเองเป็นเหรียญปั๊มนะครับเหรียญปั๊มข้างเลื่อยมีหูในตัว นะครับ ในความหายากหาง่ายนะครับต้องบอกว่าเหรียญรุ่นนี้หายากนะครับ หายากกว่าหลวงพ่อโสธรอีกนะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นหนึ่งในเบญจภาคีของพระพุทธเหรียญพระพุทธเมืองไทยนะครับเป็นรองจากหลวงพ่อโสธรเท่านั้นนะครับเหรียญรุ่นนี้มาเป็นอันดับสองนะครับ จุดพิจารณานะครับจุดพิจารณาให้เพื่อนๆจำใบหน้าจำสรีระโครงสร้างนะครับวันนี้ขออธิบายด้วยภาพนะครับเนื่องจากตัวจริงเหรียญนี้ ผมขายไปสิบกว่าปีแล้วนะครับนะเพื่อนๆต้องคอยจดจำใบหน้านะครับจำหน้านี้ดีๆจำหน้าให้มันแม่นนะครับจุดสังเกตนะครับเมื่อเราดูใบหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับดูความคมชัดดูเส้นสายรายละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นคอนะครับเส้นคอใบหูอะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะนูนนะครับนูนแล้วก็หนานะครับเม็ดพระศกนะครับเม็ดพระศกต้องคมแบบนี้นะครับแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดนะครับ คมกริบเลยนะหายห่วงนะครับ เม็ดพระศกนะครับคมลึก นะครับชัดเจนนะครับ มีความพิเศษนะครับนิดหนึ่งเสริมนะครับบริเวณริมฝีปากนะครับ สองฝั่งเลยนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า สองฝั่งจะมีรอยแตกนะครับจะมีรอยแตกมุมซ้ายมุมขวาเลยนะครับจะมีรอยแตกบริเวณริมฝีปากแล้วปลายจมูกนะครับปลายจมูกก็จะมีเนื้อเกินนะครับเห็นไหมครับเนี่ยจะมีปลายเนื้อเกินเกินมาหนึ่งขีดนะครับทิ่มลงมาจะแบบนี้เป็นเหมือนกันทุกๆเหรียญนะครับเปรียบเทียบกับ อีกเหรียญหนึ่งอีกเหรียญหนึ่งนะครับก็เป็นภาพเหมือนกันนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าบริเวณมุมปากสองมุมนะครับมุมปากสองมุมเลยมุมซ้ายมุมขวาจะมีเนื้อเกินนะครับแล้วบริเวณปลายจมูกนะครับจะมีขีดนะเห็นไหมครับนี่คือพระมาจากแม่พิมพ์ตัวเดียวกันนะพระมาจากแม่พิมพ์ตัวเดียวกันนะครับ เม็ดพระศกคมนะคมชัดเจนเห็นไหมครับคมทุกเม็ด นะ ทีนี้นะครับมาดูความแตกต่างจุดอื่นๆนะครับจุดอื่นๆรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่จริงๆแล้วต้องจำนะครับต้องจดจำนะครับด้านบนนะครับด้านบนบริเวณซุ้ม เพื่อนๆจะสังเกตเห็นซุ้มสองฝั่งนะครับเนี่ยซุ้มเส้นในนะซุ้มเส้นในนะครับบริเวณปลายยอดนะครับปลายยอดซุ้มจะมีเส้นแตกหนึ่งเส้นนะครับเห็นไหมครับ อ่าจะมีเส้นแตกเนื้อเกินอยู่บริเวณนี้หนึ่งเส้นวิ่งขึ้นมานะครับวิ่งขึ้นมาหนึ่งเส้นเส้นคมๆนะครับตรงปลายนิ้วก้อยผมเนี่ยหนึ่งเส้นนะครับ ต้องจดจำนะ อันนี้เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งมันมีเหมือนกันทุกเหรียญนะครับมีเหมือนกันทุกเหรียญ แล้วด้านบน ว่าโดยละเอียดละเอียดเลยนะด้านบนบริเวณขอบล่างเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ขอบนอกนะขอบนอกด้านล่างนะครับด้านล่างเราจะเห็นจุดไข่ปลาเห็นไหมครับ นี่เราจะเห็นจุดไข่ปลาวิ่งเลยวิ่งเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นเป็นเป็นเนื้อเกินนะครับเป็นเนื้อเกิน ลักษณะคล้ายๆจุดไข่ปลานะครับแต่จะลีๆนิดนึงนะครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เรียงไปเรียงไปมักจะปรากฏมุมนี้เสมอ นะครับ ถัดมานะครับถัดมาให้เราพยายามดูฟอนต์ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับฟอนต์ตัวหนังสือได้เป็นการแกะมือ นะแกะมือนะครับ handmade เพราะฉะนั้นแล้วตัวหนังสือจะเล็กจะใหญ่ไม่เท่ากันนะครับรอเรือรอเรือเราจะสังเกตเห็นว่ามีขีดเนื้อเกินอยู่บริเวณนี้หนึ่งขีดนะครับวิ่งมา อยู่ด้านนอกนะครับเห็นไหมครับวิ่งมาหนึ่งเส้นนะครับอันนี้บอกละเอียดละเอียดเลยนะ เหรียญนี้เหรียญนี้ก็มีเช่นเดียวกัน เห็นไหมครับรอเรือจะมีขีด ขีดด้านหน้านะครับ หนึ่งเส้น แล้วบริเวณนะครับบริเวณมุมนี้ เส้นบังคับขอบในนะครับเส้นบังคับขอบในจะมีเส้นแตกนะครับจะมีเส้นแตกหนึ่งเส้นนะครับจะมีร่องอ่าจะมีร่องตรงกลางอยู่นะครับแล้วจะมีเส้นแตกหนึ่งเส้น จดจำดีๆนะครับจดจำให้แม่นๆอันนี้คือลักษณะของด้านหน้านะครับอาจจะมีหลายจุดหน่อยนะแต่โดยละเอียดละเอียดแล้วก็น่าจะจดจำ ให้ทุกจุดนะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่อยากให้จดจำนะครับที่อยากให้จดจำอ่ะพูดเมื่อกี้พูดถึงฟอนต์ยังไม่เสร็จเลยนะครับฟอนต์เป็นงานแกะมือนะครับรอเรือมีขีดตัวหนังสือเล็กบ้างใหญ่บ้างขาดจากกันบ้างหัวอาจจะไม่เท่ากันนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเล็กบ้างใหญ่บ้างหัวไม่เท่ากันนะครับอพอพานนะครับพอพานบริเวณมุมนี้ก็จะมีขีดเนื้อเกินอยู่ด้านหน้านะครับจะมีขีดเนื้อเกินอยู่ด้านหน้าหนึ่งขีด ดูฟอนต์ก่อนนะยังพูดไม่จบเลยเมื่อกี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยดูฟอนต์ดูฟอนต์นะครับ รัตนนายกนะครับเห็นไหมครับคำว่ากอไก่กอไก่ก็จะมีขีดเนื้อเกินนะครับเห็นไหมครับจะมีขีดเนื้อเกินทะแยงมุมมาอีกหนึ่งเส้นนะครับเป็นเส้นแตกคมๆเลยอ่า เป็นเส้นแตกคมๆนะครับต้องจำให้แม่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับมาไล่เรียงดูหลังจากดูหน้าดูตัวหนังสือดูตำหนินะครับดูตำหนิต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้มาดู ภาษาวกนะครับ หลวงพ่อโตนั้นจะมีภาษาวกนะครับพระโมคคัลลาภาษาลีบุตรซ้ายขวานะครับแต่มาดูซ้ายมือเรานะครับซ้ายมือเรามาดูองค์นี้ก่อนนะครับ ซ้ายมือเรานะครับเราก็จะสังเกตเห็นเส้นแตก เส้นแตกนะครับบริเวณใต้มือ ใต้มือพระสาวกนะครับเห็นไหมครับบริเวณนี้หนึ่งเส้นนี่อีกหนึ่งเส้นนะครับสองเส้นเหมือนแม่น้ำสองสายไหลมาบรรจบกันนะครับในแม่น้ำสองสายไหลมาบรรจบกันอ่าจะแตกเป็นสองแฉกนะครับแล้วก็ลากยาวมาจนถึงบริเวณนี้เลยนะเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยบริเวณสาวกด้านล่างนะครับ ด้านล่างบริเวณใกล้ๆมือหลวงพ่อโตนะครับเนี่ยเห็นไหมก็จะมีเส้นแตกหนึ่งเส้นนะครับเส้นแตกหนึ่งเส้นด้านล่างก็จะมีอีกหนึ่งเส้นนะครับ ฟึบ แล้วที่สำคัญนะครับเก๊ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เริ่มมีนะเริ่มเริ่มเริ่มที่จะมีและเริ่มจะมี mark ตรงนี้นะครับจะมี mark ตรงนี้อันนั้นก็คือช่างเขาอาจจะ mark scale ไว้ว่าอันนี้คือตำแหน่งของแขน นะครับแบบเหมือน บางทีเราจะกากบาทอย่างเงี้ยเวลาจะวาดรูปต้องกากบาทตีสเกลก่อนนะครับแต่อันนี้ช่างเขาไม่เขามีความชำนาญนะครับเขามีความชำนาญเขาก็โค้งมานะครับโค้งมาด้านล่างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะเห็นเส้นแตกเนี่ยบริเวณด้านล่างนี่เป็นเส้นโค้งหนึ่งเส้นแล้วก็ด้านล่างอีกหนึ่งเส้นนะครับบริเวณใต้ข้อศอกเห็นไหมครับ อ่าหนึ่งเส้น การแกะการแกะบล็อกนะครับการแกะแม่พิมพ์ก็เรียกว่าศิลปะนูนต่ำนะครับแต่ว่าเหรียญจริงๆไม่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 ต่ำนะเวลาลงกล้องเราลึกมากนะครับลึกมากไม่ว่าจะเป็นสังคติอย่างเงี้ยนะครับจะมีความหนาล่ำนะแล้วค่อนข้างจะยกสูงนะครับแขนใหญ่แขนล่ำนะครับเห็นไหมครับ นิ้ว นิ้วสมส่วนได้อนาโตมีนะครับเห็นไหมครับเส้นสเกลฝั่งนี้ก็มีใต้ข้อศอกฝั่งนี้ก็จะมีสเกลสกิดไว้นะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีเนื้อเกินนะบริเวณใต้ข้อศอกนี่หนึ่งขีดนะครับ ฟึบนะ สังเกตดีๆนะครับขาขาก็จะมีเส้นแตกเห็นไหมครับอันนี้มาดูภาษาวกฝั่งขวามือแล้ว นะครับด้านขวามืออ่าขวามือของเหรียญนะครับเวลาหันเหรียญเข้ากับหน้าตัวเองนะครับหันเหรียญเข้าหน้าตัวเองด้านนี้ด้านขวา ด้านล่างนะครับด้านล่างบริเวณภาษาวกก็จะมี เนื้อเกินนะครับเนื้อเกินบริเวณชายสบงเนี่ยชายสบงของ ภาษาวกนะครับเนี่ยจะมีขีดเล็กๆอยู่หนึ่งขีดสองขีด สามขีดนะครับ จะเป็นแบบนี้ทุกเหรียญแล้วต้องคมชัดแบบนี้เท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย มาดูบัวหงาย บัวหงายที่หลวงพ่อประทับนั่งอยู่เนี่ยนะครับ บัวหงายเนี่ยสังเกตดูดีๆนะครับจากบริเวณซ้ายเนี่ยจรดขวา ซ้ายจรดขวามือนะครับเราจะเห็นเส้นแตกนะเส้นแตกคมๆบางๆอย่างเงี้ยเป็นเส้นวิ่งขวางนะครับเป็นเส้นวิ่งเป็นแนวขวาง อ่าเป็นแนวขวางนะครับอันนี้ของเก๊ไม่ค่อยติดนะครับเนี่ย บริเวณบัวนะครับบัวคว่ำบัวหงายนะครับเห็นไหมครับอ่ะบัวหงายประทานโทษ เนี่ยไล่ตั้งแต่ซ้ายจรดขวาเลยนะครับบัวก็มีความลึกเช่นเดียวกันนะครับลึกๆเด้งๆแบบนี้นะครับโอกาสแท้สูง นะครับ บริเวณด้านล่างสุดนะครับด้านล่างสุดมุมนี้นะครับจะมีเส้นเชื่อมระหว่างขอบในอ่าสันขอบในเนี่ยขอบในจะมีเส้นแตกวิ่งมาหาขอบนอก นะครับจะวิ่งวิ่งเข้าหาขอบนอกค่อนข้างจะเป็นแนวเส้นตรงนะครับเป็นแนวเส้นตรง ปลายอาสนะที่รองนั่งนะครับรองดอกบัวอยู่เนี่ยบริเวณนี้จะแตกเสมอ นะครับแตกเสมอนะจะมีติ่งยื่นออกมาแล้วก็จะมีติ่งแหลมๆเนี่ยโผล่ออกมานะครับเป็นแบบนี้ทุกเหรียญเหมือนกันนะครับ อ่าเห็นไหมครับนี่ ชัดๆเลย เหมือนกันนะครับตำหนิเหมือนกันพระมาจากแม่พิมพ์ตัวเดียวกันนะครับบล็อกมีบล็อกเดียวเพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันนะครับบริเวณด้านบนนะครับด้านบนบริเวณนี้จะมีเส้นแตกเห็นไหมครับเนี่ย จะมีเส้นแตกอ่าแตกบนแตกล่างเลย นะครับเนี่ยข้างล่างก็จะมีเส้นแซมข้างบนบริเวณนี้จะมีร่องปึ๊บลงไปนี่ก็จะมีร่องลงไปนะครับ จริงๆเป็นเหรียญที่ดูไม่ยากนะครับมุมนี้ก็จะมีรอยแตกเห็นไหม จะมีเส้นแตกซ้อนเป็นเหมือนกันทุกเหรียญนะครับพระมีแม่พิมพ์ตัวเดียวเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องเหมือนกันทุกประการนะครับเห็นไหมครับ เสร็จแล้วทีนี้จะพามาดูด้านหลัง ด้านหลังการแกะบล็อกเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆจะสังเกตว่าตัวหนังสือเนี่ยเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับอย่างยอหญิงเนี่ยจะขาดจากกันอมองดูแล้วคล้ายๆถอถุงกับตัว L นำมาต่อกัน นะครับคล้ายๆกับถอถุงกับตัว L มาต่อกันต้องต้องต้องคอยสังเกตดีๆนะครับเก๊มันน่าจะติดเป็นปื้นเดียวกัน นะครับเนื่องจากมันถอดพิมพ์มาอ่าหูเหรียญนะครับหูเหรียญล้นแบบเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับล้นเยอะๆนะครับล้นเยอะๆหน่อย นะหูเหรียญจะล้นเยอะเป็นพิเศษนะครับด้านหลัง สังเกตดูดีๆนะครับอีกหนึ่งเหรียญก็เหมือนกันนะครับหูเหรียญจะล้นแบบนี้เลยนะครับ ล้นมากล้นน้อยแต่ยังไงก็ต้องล้นนะครับ กอไก่นะครับสังเกตดูกอไก่กอไก่ก็จะมีจุดอยู่ด้านล่างนะครับจะมีเนื้อเกินเป็นตุ่มใหญ่ๆเกินมานะครับบริเวณกอไก่เนี่ยมองเห็นด้วยตาเปล่านะครับอีกหนึ่งเหรียญก็มีเช่นเดียวกันนะครับนี่ เหมือนกันทุกประการนะครับ สระอินะครับสระอิหัวสระอิจะแตกเห็นไหม หัวบริเวณนี้จะแตกมีเนื้อเกินนะครับวิ่งมาจนบรรจบบริเวณนี้เลยอ่าผ่ากลางมานะครับผ่ากลางมาอันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ จะมีรอยแตกเนี่ยผ่ากลางบริเวณสระอิเลยแล้วด้านล่างจะมีจุดนะครับ เหมือนกันทุกประการนะครับเหมือนกันยังก็ถ่ายเอกสารเลย อ่าผมบอกแล้วว่าพระมาจากแม่พิมพ์ตัวเดียวกันนะครับมุมนี้บริเวณตัวยันนะครับตัวยันก็จะมีเส้นแตกเห็นไหมครับ มีเส้นแตกบริเวณนี้หนึ่งเส้นนะแล้วตัวยันนะครับจะมีขีดมีจะมีไส้กลางนะครับจะมีไส้กลาง นะมีทุกเหรียญนะครับเหรียญนี้ก็มีเหมือนกันนะครับเห็นไหมเพื่อนๆจะสังเกตเห็นรอยแตกนะแล้วจะมีไส้กลางนะจะมีไส้กลางบริเวณหัวนะครับง่ายๆจริงๆแล้วไม่ยากนะครับเหรียญพนัญเชิงรุ่นแรกนะครับด้านล่างสุดนะครับบริเวณนี้จะมีเนื้อเกินเห็นไหม อ่าจะมีเนื้อเกินหนึ่งขีดแล้วก็มีจุดนะครับจะมีจุดไข่ปลาอีกหนึ่งจุดนะครับนี่ใกล้ๆกันเลยนะครับนี่ จุดไข่ปลาแล้วก็ขีดเนื้อเกินนะครับไม่ได้ยากเลยสำหรับเหรียญหลวงพ่อโตนะครับรุ่นแรกอักษรตัวนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับอักษรซัมปอหกกงนะครับจะสังเกตเห็นว่าด้านบน ด้านบนจะมีเส้นแตกเห็นไหม มุมนี้จะแตกจะมี จะมีติ่งยื่นออกมานะครับบริเวณด้านล่างนะครับก็จะมีเนื้อเกินนะแตกออกมาอีกแฉกหนึ่งนะครับ นี่ก็แตกออกมาอีกหนึ่งแฉกเห็นไหมครับ นี่คลาสสิกจริงๆเหรียญรุ่นนี้นะครับงองูนะครับงองูมีความพิเศษเห็นไหมครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าจะมีขีดบริเวณนี้นะครับด้านหลังงองูนะครับด้านหลังงองูก็จะมีขีดเนื้อเกินอยู่หนึ่งเส้นนะครับนี่เห็นได้ชัดเลยอ่า มาดูอีกองค์หนึ่งนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับอันนี้เป็นพระของคุณโทนขออนุญาตนำรูปมาหน่อยนะครับ หนึ่งขีดนะครับ ค่อยๆพิจารณานะครับเหรียญรุ่นนี้จริงๆแล้วดูไม่ยากนะถ้าเราจะดูตำหนิในแม่พิมพ์ดูอะไรอย่างเงี้ยโอ้เยอะเยอะนะครับเหมือนอย่างเงี้ยนอนหนูหัวนอนหนูนะครับหัวนอนหนูบริเวณเนี้ยจะมีเนื้อเกินอ่าจะมีเนื้อเกินแล้วก็จะมีเนื้อบี้ๆเป็นแบนลงไปนะครับบริเวณหัวนอนหนูเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกันทุกเหรียญ เห็นไหมครับ อันนี้เหรียญสวยกับเหรียญสวยนะนะตำหนิเหมือนกันเลยคมกริบนะครับคมทุกอนูเพราะฉะนั้นแล้วใครมีเหรียญรุ่นนี้นะครับส่งรูปมาหาผม แบบสภาพนี้เลยผมเช่าหลักล้าน นะครับไม่ต้องห่วงนะหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับสองสี่หกศูนย์นะครับเนี่ยดูรายละเอียดดูความคมชัดเนี่ย ของเก๊เก๊ไม่เหมือนนะครับเก๊ไม่เหมือนแล้วของเก๊ในเหรียญจะบวมๆหน่อยแต่อันนี้เวลาเราวางเหรียญลงกับพื้นเหรียญค่อนข้างจะแบนนะครับแบน นะแบนราบสนิทเลยนะครับ ใครมีรูปนะครับส่งรูปถ่ายมาได้เลย อาร์ ยู เอ็น นะครับหกเก้าหกเก้าหรือไม่ก็ อาร์ ยู เอ็น จุดเก้าหกเก้าหกนะครับถ้ามีจุดก็ใส่เก้าหกแต่ไม่มีจุดก็หกเก้าหกเก้าไปเลยนะครับ จริงๆแล้วเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่ดูไม่ยากนะครับองค์จริงคมนะครับคมชัดลึกเลย คมแบบโอ้โห เกินบรรยายจริงๆนะครับบางอย่างเนี่ย บางองค์ที่สวยกว่านี้เนี่ยมีนะครับมีเราก็จะเห็นภาพ จะเห็นเป็นเส้นคล้ายๆภาพสเก็ตเนี่ยพวกสังกติพวกหน้าอกพวกอะไรเงี้ยจะเห็นเส้นลางๆวิ่งนะครับแต่อันนี้ผ่านการใช้มานิดหน่อยไม่ได้เยอะนะครับเหรียญนี้ถือว่าเกือบจะเต็มร้อยสภาพแบบนี้นี่ก็ถือว่าโอ้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ป่านนี้ไม่รู้ไปอยู่ไหนนะครับเหรียญรุ่นนี้ราคาทะลุล้านนานแล้วนะครับ ตอนนั้นซื้อมารู้สึกว่าจะหกแสนหรือยังไงเนี่ยนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญข้างเลื่อยนะครับเป็นเหรียญข้างเลื่อย เพราะฉะนั้นแล้วด้านข้างก็จะมีปรากฏรอยเลื่อยนะครับรอยเลื่อยรอยฉลุรอยเลื่อยนั่นเองนะครับจะมีรอยครูด เป็นบั้งเฉียงๆหน่อยนะครับ วัดพนัญเชิงกรุงเก่านะครับใครมีเหรียญแบบนี้ส่งมา ยินดีรับเช่านะครับสภาพแบบนี้ยืนพื้นได้เลยนะครับ เจ็ดแปดแสนล้านหนึ่งนะครับ ได้แน่นอน เอาละครับหวังว่าได้ความรู้กันมาพอพอสมควรนะครับเบรกนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเบรกหน้าเนี่ยเพื่อนๆสามารถส่งข้อความเข้ามาได้เลยนะครับ เอส เอ็ม เอส สี่สองสามศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับ